วันนี้เราอยู่กับ Intel ARC A750 ครับ ใครไม่เด็ด Intel ARC ตัวนี้เด็ดแน่นอนราคาไม่ถึงหมื่นด้วย อยากรู้ตัวนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีทุกๆคนครับ พบกับผมตันไตโตคอมครับ วันนี้เรามาอยู่กับการ์ดจอน้องใหม่อีกหนึ่งค่ายนะครับ นั่นก็คือการ์ดจอจากค่าย Intel ปกติแล้วที่ผมreview ไปก็จะเป็นการ์ดจอ AMD ซะส่วนใหญ่ NVIDIA บ้างประปรายนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับ Intel เขาก็มีการ์ดจอออกมาแล้ว เป็นการ์ดจอรุ่นแรกซีรีส์แรกที่เป็นการ์ดจอแยกนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ย Intel เขาก็มีการ์ดจอครับ แต่เป็นการ์ดจอ on CPU หรือว่ากราฟิก on CPU หรือว่าการ์ดจอ on board หรือว่า iGPU อันนี้ก็แล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะครับว่าจะเรียกอะไรไป แต่มันคือกราฟิก on CPU ที่มีมาอย่างนานนมที่เรารู้จักกันดีในนาม Intel UHD Graphics นั่นเองนะครับ พอมา Generation ถัดมาก็จะเป็นตัว Intel Iris Xe อะไรทำนองนั้น แต่วันนี้มันเป็นการ์ดจอที่ถูกแบ่งออกมา ไม่ใช่การ์ดจอที่อยู่ใน CPU อีกต่อไปครับ Stand alone ออกมาเลย มันคือ Intel ARC มาในซีรีส์ A700 นะครับ ตัวนี้ที่อยู่กับผมจะเป็น A750 และก่อนหน้านี้ที่ผมได้review ไปก็จะเป็น A380 นะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่สูงกว่าและราคาที่แพงกว่านั่นเอง แต่ว่าราคาที่แพงกว่า มันไม่ได้หมายความว่าประสิทธิภาพมันจะไม่ได้สูงเทียบเท่าค่ายอื่น ต้องบอกเลยว่าเรื่องสเปค แล้วก็ราคาและประสิทธิภาพความแรงตัวนี้มันคุ้มมาก แต่จะคุ้มจริงไหมเดี๋ยวต้องไปดูการทดสอบอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าการ์ดจอ Intel ARC A750 นะครับ ตัวนี้ก็ถูกผลิตมาเป็นการ์ดจอแยกเลยนะฮะ ตัวการ์ดจอครับ ผลิตโดย TSMC นะครับ ใช้สถาปัตยกรรมเทคโนโลยีการผลิต 6 นาโนเมตร ซึ่งก็หมายความว่าเล็กเร็วและแรงมากๆนะครับ และขึ้นชื่อว่าการ์ดจอนะครับ การ์ดจอตัวนี้ไม่ได้ออกแบบมาแค่ให้เล่นเกมเพียงอย่างเดียวนะครับ เขายังสามารถรองรับการทำงานต่างๆ ได้ด้วย เพราะว่ามี encode และ decode ให้มาอย่างมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น encode decode H264 H265 ใช้ในการตัดต่อวิดีโอนะครับ หรือว่าจะเป็นสำหรับสายสตรีมเมอร์ครับ มี encode decode AV1 มาให้ สตรีมได้ลื่นๆ ไม่เป็นภาระของ CPU และที่สำคัญเลยนะครับ การ์ดจอ Intel เนี่ย ถ้าจับคู่กับ CPU Intel ด้วยกันนะครับ แล้วตัว CPU Intel เนี่ยมีตัวกราฟิก iGPU ด้วย จะสามารถใช้ฟีเจอร์ที่เรียกว่า Deep Link ได้นะครับ เป็นการประมวลผลร่วมกันระหว่างการ์ดจอ และตัวการ์ดจอในตัว CPU ทำงานประสานกันทำให้สามารถถอดรหัสและเข้ารหัสได้เร็วมากยิ่งขึ้นถึงเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นใครเป็นสายครีเอเตอร์สายงานกราฟิกงานตัดต่อเนี่ย การ์ดจอ Intel ARC ทำงานร่วมกับ CPU Intel ที่มี iGPU นะครับ จะสามารถดึงประสิทธิภาพการทำงานด้านนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะฮะ และนอกจากนี้ครับเรื่องการเล่นเกมก็ไม่ใช่ปัญหาด้วย เพราะว่าการ์ดจอ ขึ้นชื่อเรื่องการ์ดจอต้องออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมนะครับ ดังนั้นเขาจะมีฟีเจอร์ที่สามารถรองรับ support การใช้งาน Ray Tracing ได้ และก็ยังสามารถรองรับการทำงานร่วมกับ AMD Fidelity FX ได้นะครับ ถึงแม้ว่าคนละค่ายกัน แต่ก็ยังรองรับการทำงานร่วมกันอยู่ แต่เรื่องประสิทธิภาพการใช้งานอะไร เดี๋ยวต้องไปดูการทดสอบอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ และต่อมาครับเรามาดูในส่วนของตัวกล่องการ์ดจอกันบ้างดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างใน packaging อันนี้คือไม่ใช่ของส่งสื่อนะครับ ซื้อของจริงมันก็ได้กล่องอย่างนี้มาเหมือนกัน เป็นกล่องแบบพรีเมียมมากจากทาง Intel นะครับ อารมณ์แบบของส่งสื่อหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่ขายทั้งอย่างนี้เลยนะฮะ เป็นโลโก้ Intel ARC A750 นะครับ ตัวกล่องเรียบๆมาพร้อมกับโทนสีน้ำเงิน Intel นะฮะ มีสีชมพูแต้มมาด้วยเล็กน้อยนะครับ และตัวกล่องไม่ใช่แบบกล่องพลาสติกแข็งโง่ๆนะ เปิดมานี่เป็นอย่างนี้เลยครับชวบ ถ้าเราเปิดมาเนี่ยมันจะมีการ์ดจอนอนสงบนิ่งอยู่ภายในนะครับ สวยๆมันเลย และที่สำคัญนะครับ มันดูพรีเมียมมากเพราะว่านี่มีตัวคู่มือมีตัวการ์ดต่างๆ ติดแปะมาตรงนี้ด้วย ซึ่งในตัวการ์ดนี้นะครับจะเป็นการ์ดแสดงความขอบคุณที่เลือกใช้การ์ดจอ Intel มาพร้อมกับสติกเกอร์ Intel ARC เอาไว้ติดเคส ติดตู้เย็น ติดรถมอเตอร์ไซค์ติดอะไรก็ได้นะครับ ติดได้หมดเลย ตรงส่วนนี้ก็จะมีมาให้ และนอกจากนี้เองเป็นคู่มือนะครับของ Intel อีกหนึ่งเล่มเล็กๆ ซึ่ง bundle ที่ให้มาก็ไม่มีอะไรครับบอแบเรียบๆง่ายๆ มีแค่นี้เท่านั้นนั่นเอง บอกเลยว่าใครที่ชอบของแถมเยอะๆอาจจะไม่ถูกใจ แต่เรื่องความพรีเมียมเนี่ย Intel ให้คุณได้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนการ์ดจอผมแกะออกมาแล้วลองทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวการ์ดจอครับ ครั้งแรกที่ได้พบสบตากับการ์ดตัวนี้ต้องบอกเลยว่า โอ้โห นี่มันพรีเมียมมาก ไม่เหมือนการ์ดจอทั่วๆไปที่ขายในท้องตลาดนะครับ ที่เป็น body พลาสติก ABS เคาะไปดังก๊อกก๊อกพัดลมแบบบางๆ ก็ดูธรรมดาไม่มีอะไรมากไฟ RGB แสบตา แต่ตัวนี้คือแบบ พรีเมียมเรียบหรูดูดีครับ cover ด้านหน้านี่เป็นพลาสติกเคลือบ soft touch อารมณ์ประมาณเคลือบผิวซิลิโคนยางๆมานะครับ มีความสวยงามมากเลย แล้วก็พัดลมก็มาในผิวที่ลักษณะด้านนะครับ ตรงกลางมีลาย brush อลูมิเนียมเป็นลายอลูมิเนียมตูดหม้อนะฮะ ติดมาตรงกลางไม่มีโลโก้อะไร เคร่งขรึมดุดัน เพราะว่าด้านนี้มันก็ไม่ได้โชว์อยู่แล้วนะครับ ติดตั้งลงไปในตัวเคสมันก็คว่ำหน้าอย่างนี้ ไม่จำเป็นต้องโชว์อะไรนะครับทำมาเรียบๆง่ายๆนะและถ้าสังเกตขอบพัดลมดีๆนะ มันจะมีความเงาเงาดำๆอยู่ เป็น detail ลูกเล่นเล็กๆน้อยๆที่เสริมความสวยงามให้กับตัวการ์ดนะครับ ต้องบอกเลยว่าดำเข้มสุขุมและดูดุดันมากๆนะฮะ ส่วนด้านข้างตัวการ์ดครับนี่เลยพื้นที่ในการติดตั้ง 2 สล็อตนะครับ คือก็ไม่ได้ยาวใหญ่เวอร์วังอะไรมากมาย เคส medium tower ทุกเคสเนี่ยใส่ได้แน่นอนนะฮะ เพราะว่าตัวการ์ดไม่ถึงขนาด 3 พัดลม ถ้า 3 พัดลมเนี่ยบางเคสอาจจะติดได้นะครับ ตรงส่วนนี้ด้านข้างมีพอร์ตไฟเลี้ยง 2 พอร์ตครับ เป็นพอร์ต 8 pin 1 พอร์ต และ 6 pin 1 พอร์ต โชว์ heatsink ด้านข้างดำๆทำให้มันดูมี detail มากขึ้น และตรงนี้ก็จะมีโลโก้ Intel ARC ครับแซมๆอยู่เล็กน้อยแบบมินิมอล ซึ่งตัวโลโก้ตรงนี้มันจะมีไฟด้วยนะครับ เวลาเปิดปุ๊บไฟมันจะสว่างสีขาวๆออกมาทำให้เรารู้ว่าการ์ดจอตัวนี้คือ Intel ARC นั่นเองนะครับ และด้านหลังตัวการ์ดครับนี่เป็น backplate คลุมมาหมดเลยทำให้ตัวการ์ดมันดูแน่นหนา ดูแบบเฮ้ย มันดูแบบไม่ก้องแก๊งเอาง่ายๆนะครับมีการคลุมรอบตัวการ์ดทั้งหมด และด้านหลังเนี่ยมีการทำ detail ลวดลายเล็กๆน้อยๆนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวการ์ดด้วย และถ้าสังเกตดูนะ พลิกซ้ายพลิกขวาหน้าหลัง เราไม่เห็นตัวรูน็อตเลย นะครับเป็นการ์ดจอที่ซ่อนรูน็อตมาได้เนียนมาก เพราะว่าจริงๆรูน็อตเนี่ยมันจะอยู่ด้านหลัง backplate ใช่ไหม แต่ตัวนี้มันจะติด cover ไปบังรูน็อตหมดเลยนะครับดังนั้นเราไม่สามารถแกะ ไม่สามารถซน ไม่สามารถไปงัดแงะอะไรได้นะฮะ ซึ่งภายในเนี่ยนะครับเขาจะไม่ได้ใช้ระบบ heat pipe แบบการ์ดจอทั่วไปนะ แต่จะเป็น Vapor Chamber ครับใช้ในการกระจายความร้อนและส่งผ่านเข้าสู่ heat sink ก็คือเป็นห้องสำหรับการนำความร้อนกระจายเข้าสู่ heat sink แต่ละฟินจากเดิมไม่ใช้ heat pipe นะครับเป็นคนละเทคโนโลยีกัน แต่ว่าสามารถนำความร้อนไปสู่ heat sink ได้เหมือนกัน และก็จะดีกว่า heat pipe ธรรมดาด้วยนั่นเองนะครับแน่นอนว่าเรื่องต้นทุนก็จะสูงกว่าการใช้ heat pipe ด้วยนะครับในส่วนของ Vapor Chamber ตัวนี้ ส่วนด้านหลังตัวการ์ดตรงนี้ครับไม่มีอะไรมากมายเรียบๆง่ายๆ ถือว่าเป็นตัวการ์ดที่ ดูแล้วน่าหลงใหล มันเป็นการ์ด reference จาก Intel เป็นมากกว่าการ์ดจอ มันคือของสะสมเลยก็ว่าได้นะครับ ใช้ไปเบื่อๆ ถอดวางโชว์ไว้ก็ยังดูสวยดูขลังแน่นอนนี่ และที่สำคัญนะครับ มันสามารถวางตั้งแบบนี้ได้ วางตั้งแบบนี้ได้เก๋ๆ หน้าไม่คว่ำด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็น plate ยึดกับ PCI slot นะฮะ เป็น plate สีดำมาเลยนะครับ มาพร้อมช่องระบายความร้อนด้านหลังตรงบริเวณนี้ ซึ่งจะมีพอร์ตเชื่อมต่อมาให้ถึง 4 พอร์ตครับ โดยจะมีพอร์ต HDMI 2.1 1 พอร์ต ที่เหลือจะเป็น Display Port 1.4 ทั้งหมด 3 พอร์ตนะครับ ก็เป็นมาตรฐานพอร์ตเชื่อมต่อสำหรับการ์ดจอยุคนี้นั่นเองนะครับ ถือว่าโดยรวมน่าใช้งานอ้อลืมไป 1 อย่างนะครับ เรื่องหน้า contact ตรงนี้ครับ การ์ดจอตัวนี้เป็น PCI Express 4.0 นะครับ ก็สามารถใช้งานร่วมกับเมนบอร์ดยุคปัจจุบันได้เป็นอย่างดีแน่นอน แต่ก็ยังสามารถใช้งานร่วมกับ PCI Express 3.0 ได้อยู่ เพียงแต่ว่าความเร็วก็จะไม่เท่า 4.0 นะครับ ต้องดูด้วยใครจะซื้อใช้งานร่วมกับเมนบอร์ดเก่าๆนะฮะ ซึ่งโดยรวมนะครับเรื่องการดีไซน์บอกเลยว่าขลังและน่าใช้งานมากนะครับ ส่วนการทดสอบใช้งานนะครับ ตัวนี้ผมใช้งานร่วมกับ CPU AMD เซตทั้งหมดเป็น AMD หมดเลยนะครับ ดูซิว่า cross กันข้ามค่าย มันจะใช้งานได้หรือเปล่า ติดปัญหาอะไรไหมนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว power supply ที่ใช้งานร่วมกับการ์ดจอ ARC A750 ตัวเนี้ยเขา recommend มาว่าควรใช้กับ power supply 650 วัตต์ขึ้นไป ซึ่งตัวการ์ดจอนะครับมีค่า TDP เนี่ยอยู่ที่ 225 วัตต์นะครับสำหรับการ์ดจอตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแรงที่ต้องการ power supply ใส่ใจสักเล็กน้อยนะฮะแต่ก็ไม่ได้ถือว่ากินไฟเวอร์วังอลังการอะไรมากมายนะครับ มาครับ ติดตั้งลงตัวเครื่องแล้วเซต test bed ของเรามาในแนวนี้อลังการงานสร้างชุดน้ำดูดีการ์ดจอใส่เข้าไป สวยงามน่าใช้งาน เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูครับว่าเล่นเกมจะเป็นยังไงกันบ้าง ทดสอบใช้งานเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยครับ
มาดูสเปคเครื่องที่เราใช้ test กันก่อนครับ ตัวนี้เป็น CPU AMD Ryzen 9 7950X นะครับ 16 core 32 thread ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย เป็น CPU AMD นะครับ แต่เราจะมาทดสอบกับการ์ดจอ Intel กัน เมนบอร์ดตัวนี้ครับเป็น MSI X670P Wi-Fi รุ่น Pro นะครับ แล้วก็แรมครับ Kingston DDR5 32 GB นะครับ ตัวนี้ bus 5,600 MHz ส่วนการ์ดจอก็พระเอกของเราครับ Intel ARC A750 นะครับ ส่วนสเปคการ์ดจอจาก GPU-Z นะครับ ตัวการ์ดจอเนี่ยให้ตัว shader มานะครับ อยู่ที่ 448 หน่วย ก็ตัวนี้เทียบได้กับตัว CUDA Core ในการ์ดจอ NVIDIA นะครับ แรมเป็นแบบ GDDR6 8 GB นะครับ ชิปแรมไม่บอกว่าเป็นของอะไร และในส่วนความแรงครับ ความเร็ว clock จะอยู่ที่ 2,400 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วนการทดสอบการ์ดจอครับกับ 3D Mark Fire Strike ตัวนี้ก็ทำคะแนนได้ที่ 28,408 คะแนนนะครับ ซึ่งก็สามารถเข้ากันได้ดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยกับการ์ดจอ AMD นะครับนี่เลย ซึ่งความเร็วการ์ดจอครับทำงานนิ่ง ๆ เลยที่ความเร็ว 2,400 เมกะเฮิรตซ์นะครับ อุณหภูมิการ์ดจอสูงสุดในช่วง test อยู่ที่ 69 องศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าทำงานออกมาได้ดีนะครับ กราฟเนี่ยนิ่ง ๆ เลย แล้วก็ไม่ร้อนด้วย ทดสอบกันต่อครับกับ 3D Mark Time Spy ครับ ตัวนี้ทำคะแนนรวมได้ที่ 12,786 คะแนนนะครับ ส่วนอุณหภูมิการ์ดจอนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 73 องศาถึง 74 องศาเซลเซียสนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ร้อนเลยกับการ์ดจอเดิมๆจาก Intel มาเริ่มกันที่เกมแรกครับกับเกม PUBG ครับ เกมนี้ก็ปรับกราฟิกเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับ ก็ปรับ Full HD นะครับ แล้วก็คุณภาพกราฟิกเป็นสุดหมดทุกอย่าง ซึ่งการ์ดจอตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการปรับภาพเป็น Full HD นะครับ ไม่ถึงกับ 2K 4K อะไรขนาดนั้น frame rate ที่ทำได้ครับ อยู่ในช่วงประมาณ 100 จนถึง 120 เฟรมนะครับ ก็ถือว่าสูงมากเลยนะฮะ แล้วก็ได้ภาพที่สวยงามมากด้วยนะครับ ใครซื้อไปเล่นเกมเนี่ยบอกเลยว่าไม่ทำให้ตายนะครับ ตายอยู่ดีนะฮะ โดนยิงก็ตายอยู่ดี แต่เล่นเกมเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ และลองสังเกตนะครับตัวเส้นกราฟ frame rate frame time เนี่ยยิงได้ค่อนข้างนิ่งมากๆนะครับ ยิงไม่นิ่งนะฮะแต่ frame rate frame time เนี่ยนิ่งนะครับ ส่วนยิงนะครับก็จะถีบๆหน่อยๆนะ อันนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึง อันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหมาซุ่มเป็นซุ่มกันอยู่จุดเกิดเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ยังเล่นได้แบบลื่นๆนะครับ CPU ทำงานแบบชิลๆนะฮะที่ประมาณ 9-10%ส่วนการทำงานนะครับเราก็ต้องสลับมาดูที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับกับ GPU Z นี่ทำงานที่ความเร็ว 2.4 นะครับ ความเร็ว clock speed ของ Memory อยู่ที่ 2,000 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วนอุณหภูมินะครับ ตัวการ์ดจออยู่ที่ 72 องศาเซลเซียส แล้วก็อุณหภูมิ RAM 76 นะครับ พัดลมการ์ดจอทำงานอยู่ที่ 1,700 รอบ ก็ถือว่าไม่เสียงไม่ดังนะ เงียบมากนะครับ แล้วก็การทำงานต่างๆ ถือว่าปกติเลยนะฮะตรงส่วนนี้ ที่ต้องเปิดดูการทำงานจากหน้า GPU Z นะครับ เพราะว่าตัวโปรแกรม MSI Afterburner เนี่ยมันยังไม่ได้มีการอัปเดตตัวการ์ดจอรุ่นใหม่นี้เข้ามานะครับ ดังนั้นก็ต้องสลับหน้าจอดูกันสักหน่อย แต่โดยรวมครับ เล่น PUBG เล่นได้ดีไม่มีปัญหาครับ มี encode ในการช่วย stream ด้วยนะครับ ดังนั้นซื้อไปเล่นเกมพร้อม stream ไป การ์ดจอ Intel ก็สามารถทำได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับในส่วนนี้ มาต่อกันครับกับเกม Cyberpunk 2077 นะครับ เกมนี้ปรับกราฟิกไปที่ เป็น Custom นะฮะ Custom นี่จะเป็น Low เลยนะครับ เอาเป็น Medium แล้วกัน Low มันจะต่ำไปหน่อย แล้วก็ เปิด Fidelity FX ไว้นะครับ อันนี้เขาทำมาให้ใช้กับการ์ดจออะไรก็ได้ ใช้ได้หมดนะครับ แต่ DLSS เนี่ยไม่สามารถใช้ได้นะ ก็เดี๋ยวลองปิดไปก่อนแล้วกันดูซิว่าจะได้ frame rate เท่าไหร่นะครับ เผื่อมันไม่ support กันแล้วเราลองมาเปิดดูด้วยทั้งปิดทั้งเปิดเลย test ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ frame rate ก็อยู่ในช่วงประมาณ 50 เฟรมนะครับ Cyberpunk นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่กินสเปคค่อนข้างมากนะฮะ CPU ไม่แรงการ์ดจอไม่แรงเนี่ยเล่นไม่ลื่นนะครับ แล้วก็ใช้แรมไป 10 GB frame rate ทำได้ประมาณ 40-50 เฟรม ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับถ้าเทียบกับเกมสมัยนี้ที่ต้องเล่น frame rate 60 up ถึงจะเล่นได้ลื่น โอ้โห ชนไปหนึ่งที พี่แกตื่นกันทั้งวางเลยทีเดียวนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวขับหนีไปก่อน โดนยิงไล่หลังมา เดี๋ยวเรามาลองเพิ่ม Fidelity FX เข้าไปดีกว่านะครับ ดูซิว่าจะได้ frame rate เพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า หลังจากที่เราเปิด Fidelity FX ไปก็ frame rate ขึ้นมานะครับ ประมาณ 10 เฟรมเลย เห็นผลชัดเจนนะฮะ เมื่อกี้เนี่ย frame rate อยู่ที่ประมาณ 40-50 ตอนนี้ได้ประมาณ 50-60 นะครับ ขึ้นมาประมาณ 10 เฟรม ก็ถือว่าเห็นผลชัดเจน แต่ว่าภาพ medium อาจจะไม่ไหว น่าจะต้องปรับเป็น low เลยนะครับ แต่วิ่งผ่านฉากไวๆอะไรอย่างนี้เนี่ย มันก็จะทำให้ frame rate ดู drop ลงมาบ้าง เดี๋ยวเราลองลงไปเดินดีกว่านะครับ ช้าๆดูบ้าง ชีวิตเนี่ยหัดใช้ให้มัน slow life บ้าง เผื่อจะได้เห็นอะไรชัดเจนมากขึ้นนะครับ นี่ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 50 เฟรมนะครับ ไม่เกิน 60 เดี๋ยวเรามาลองเป็นฉากบู๊ดูบ้างดีกว่านะครับว่าพอบู๊แล้ว frame rate จะอยู่เท่าไหร่นะครับ ใช้ซานเดวิสเทนลอดเข้าไป ตัดคอเบาๆ นี่ หั่นเข้าไป หั่นซะ เรียบร้อย นี่แน่ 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 ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 60 เฟรมนะครับ 50-60 เฟรม แล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงด้วยนะ โอ้โหเนี่ยแป๊บเดียวเหมายกตี้ แบบไม่มีการตอบโต้ ไปไหน คนสุดท้ายอยู่โน่น เอาไป จัดไป ขอปืนลูกซองแล้วกัน ยิงนัดหนึ่ง อุ้ย ลั่นอาจจะยิงไม่โดน เฮ้อเจ็บ เจ็บ นี่นะฮะ เวลาฉากบู๊หนักๆ ก็อาจจะมี frame rate ร่วงไปบ้าง แต่ก็ร่วงไม่มากนะครับ อยู่ที่ประมาณ 40 ถึง 60 เฟรมนะครับ ซึ่งโดยรวมก็ถือว่าน่าพึงพอใจกับการทำงานและก็การเล่นเกมอย่าง Cyberpunk ถ้าถามว่าเล่นไปพร้อม stream ไปได้ไหม สบายแน่นอนครับ ไม่มีปัญหาในการใช้งานแน่นอน ซึ่งการ์ดจอก็ไม่ได้แรงแบบขั้นเทพอะไรมากมาย แค่ 750 เล่นในขณะนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ในความละเอียด Full HD 40-60 เฟรมนะครับ และจะฉากและช่วงกับเกม Cyberpunk ครับ มาครับ มาต่อกันดีกว่าครับกับ Call of Duty Warzone 2.0 นะครับ DMZ Mode กราฟิกปรับอะไรไปบ้างดูกันก่อนดีกว่านะครับ กราฟิกครับ ตัวนี้จะเป็นFull HD นะครับ แล้วก็คุณภาพกราฟิกเป็น Recommend นะครับ ก็ปรับอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันทีละส่วนเลยดีกว่า นี่เป็น Upscaling นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็น Intel XeSS นะครับ เปิด Upscaling ขึ้นมาช่วยให้ภาพคมชัดมากขึ้นนะครับ ส่วนกราฟิกอื่นๆนะครับ เป็น normal ผสม low นะครับ ก็ไม่ได้สูงมาก เน้น frame rate ที่ลื่นไหลนะครับ เน้นการเล่นที่ลื่นไหล เล่นได้เล่นดีไม่มีสะดุดนะครับ แล้วก็ frame rate ที่ทำได้นี่ โอ้โห 90 เฟรม 80 90 เฟรม ถือว่าสูงมากนะครับ ใครที่เล่น Call of Duty ได้ภาพลื่นๆเนี่ย ตัวนี้จัดให้ได้แน่นอนนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปการ์ดจอแพงเลย ก็แรงได้เหมือนกันนะ ภาพกราฟิกเนี่ยก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างเนียนตา แล้วก็รายละเอียด detail ต่างๆค่อนข้างครบถ้วนนะครับ เล่นดีไม่มีสะดุดแบบนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าทำได้สบายใจแน่นอน นี่นี่นี่อุ้ยอันนั้นใส่โล่ไอตัวถือโล่นะฮะ นี่ครับ ลองหลบเข้ามายิงตรงนี้ดู เป็นยังไงกันบ้าง ตรงนี้ก็โซนโหดๆหน่อยนะฮะ เห็นไหมอยู่ตรงไหนกันเอ่ย นี่เกลียดไอตัวโล่นั้นมากเลย โล่นี่มันจะทนเกินไปแล้วนะ โล่อะไรกันทำไมโล่มันทนอะไรขนาดนี้ยิงถังระเบิดใส่ ปั๊บเราต้องอ้อมไป ยิงนั้นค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 นปุ๊บ นี่ฮะยิงเก็บไปหนึ่ง ตัวโล่ตายแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะ swap หน้าจอนะครับ ไปดูในส่วนของตัวการทำงานดีกว่าว่าการ์ดจอทำงานเท่าไหร่กันบ้าง ตอนนี้ก็การ์ดจอทำงานที่ความเร็วประมาณ 1,500 นะครับ เห็นแวบๆเมื่อกี้ แล้วก็แรมครับทำงานเต็มที่อุณหภูมิการ์ดจอที่ประมาณ 60 องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งก็ถือว่าชิวๆใช้งานการ์ดจอเต็มที่นะครับ ไม่ได้มีคอขวดอะไร แล้วก็รอบพัดลมก็อยู่ที่ประมาณ 1,200 รอบนะครับ ถือว่าไม่ได้ร้อน แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะในส่วนของ Call of Duty DMZ นะครับ เล่นกันแบบสบายๆ เล่นง่ายสบายใจใครๆก็เล่นได้นี่ ก็ต้องบอกเลยว่าใช้แรมไปถึง 13 GB นะครับ เกมนี้ถ้าใครเล่นพร้อม stream ไปก็ต้องจัดแรมหนักๆหน่อย ถ้าแรมน้อยๆเนี่ยอาจจะไม่ไหวนะฮะ แต่ถ้าแรม 16 เนี่ยคือเล่นได้นะครับ แต่ถ้าเล่นพร้อม stream ไปคือต้องแรม 32 ขึ้นไปจะดีกว่า ไอ้พวกถือโล่นี่อยู่กันเป็นดงเลยฮะ ไม่รู้จะสู้ยังไงดีเนี่ย อ่ะ เพื่อนชาร์จแล้ว เพื่อนชาร์จแล้ว เอา เราเข้าหลังมัน เข้าหลัง เข้าหลัง นี่แน่ เข้าหลังไม่มีมีแต่เข้าหลามจะเอาไหม ประมาณนี้ครับกับ Call of Duty DMZ 2.0 Warzone เล่นลื่นนะครับ ปรับกราฟิกถือว่าโอเค เข้ากับ CPU AMD ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แล้วก็ใครจะซื้อไปเล่นเกมนะครับ บอกเลยว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน สมราคาค่าตัว เล่นเกมก็ได้ stream ก็ดี แถมยังมี encode ให้ใหม่เพียบ เรียกได้ว่าไม่กักสเปคนะครับ แล้วก็ driver เนี่ยค่อนข้างจะนิ่งเลยทีเดียวนะครับ นี่สังเกตดูกราฟ frame time เนี่ยนิ่งมากแทบจะไม่แกว่งเลยนะครับอ่ะประมาณนี้ครับกับ Call of Duty DMZ ครับ และสุดท้ายครับกับ Benchmark เกม Far Cry 6 นะครับ เกมนี้ก็ใช้กราฟิกเป็น Full HD นะครับ แล้วก็การ์ดจอของเราก็เป็น A750 ส่วนคุณภาพนะครับ ปรับเป็น Ultra เลยดูซิว่าจะสามารถทำ frame rate ได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดู เริ่มมาที่ฉากแรกครับนี่ frame rate เป็น100เลยนะครับ สามารถทำ frame rate ได้อยู่ที่ประมาณ 110 เฟรม ถือว่าเฟรมสูงมากนะครับ นี่กราฟิก Ultra และเรื่องเงาสะท้อนครับ ฉากต่างๆ ถือว่าทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์เลยนะครับ ซึ่งตัว Ray Tracing เองนะครับ ซึ่ง detail รายละเอียดของฉากเองเนี่ย ตัวเกมถือว่า Optimize มาได้ค่อนข้างดี เข้ากับการ์ดจอ Intel ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ใครกลัวว่าเฮ้ยการ์ดจอนี้จะ support เกม Triple A ที่ออกแบบมาเพื่อค่ายนั้นค่ายนี้ไม่ได้ คิดผิดคิดใหม่ได้นะครับ นี่ดูแสงดูเงาครับทำมาได้อย่างสมจริงมากๆเลยทีเดียว ถ้าไม่บอกว่าใช้การ์ดจอ Intel นะครับ ไม่รู้แน่นอนว่าใช้การ์ดจอค่ายไหนอยู่นะครับ นี่เลยครับ กับการทดสอบ Benchmark เกม Far Cry 6 นะครับทำได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุดนะครับ โดยรวมครับทำ frame rate เฉลี่ยได้อยู่ที่ 108 เฟรมนะครับ ถือว่าสูงมากกับการ์ดจอ ARC A750 ตัวนี้ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเจ้า Intel ARC A750 ตัวนี้ครับ บอกเลยว่าเรื่องการเล่นเกมไม่ใช่ปัญหา ใครมีงบไม่ถึง 10,000 บาท ต้องการเล่นเกม ต้องการตัดต่อ ต้องการ stream การ์ดจอ Intel เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดี น่าประทับใจ ทั้งดีไซน์ รายละเอียด การระบายความร้อน และการใช้งานต่างๆนะครับ ถือว่าโอเคเลยในราคาขนาดนี้ เป็นการ์ดจอที่ค่อนข้างครอบคลุมการทำงานอย่างหลากหลาย ให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มไม่มีกักนะครับ ใครสนใจก็สั่งซื้อกันได้ คุณจะได้การ์ดจอหน้าตาแบบนี้มาเลย พร้อมกับกล่องสวยๆเอาไปตั้งโชว์ได้นะครับ ถือว่า Intel ใส่ใจในรายละเอียดค่อนข้างจะโอเคเลยสำหรับ Intel ARC Series นี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง Intel นะครับที่ส่งเจ้าการ์ดจอ ARC A750 ตัวนี้มาให้ผมได้รีวิวกันนะครับ และสุดท้ายก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe ไลค์แชร์ใต้ตัวความเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมตันใต้โต๊ะคอมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย